มี
ไปคนสิงห์บุรี
มันมันเสียอย่างเดียวอ่ะ
จำ
ไม่มีไอ้รถไอ้รถเมล์ที่ผ่านมาผ่านมาเข้าใจว่ามีรถวิ่งผ่านมาอีกโอเคมันไม่มี
สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ
อืม ใช่ป่ะ
ก็จะถ่ายทอดสดกัน
คนด้วยมาเนี่ยภาคกลางเนี่ยคนเยอะไหม
เออมีแต่รถมาเองมอเตอร์ไซค์เองรถบ้านมากันเองมาอะไรเองนั่นน่ะ
เออเป็นคนสิงห์บุรี เออ จะติดตาม
นั่นน่ะ
ถามหน่อย
ว่า
ถามนี่แหละ
เออพูดมา
ลูกลูกสาวองอิงนี่แหละ
ทำไม
ว่าทำไม
เออ
ถึง ต้องมาดูองอิง
ก็ก็ฉันดูดวงมันไว้ไงเออฉันทักดวงมันไว้อ่ะ ฉันไม่เคยดูหมอลำตั้งหกสิบเจ็ดนะ
ไม่ เริ่มเริ่มเลขเลยว่าจะเป็นเหมือนกันไหม
ฉันดูใน YouTube ยูทูบดูคอดิชั่นมัน
เริ่มเลขเริ่มเลขเลย อ่า
แล้วเพลงแรกที่มันร้องเนี่ยฉันบอกเนี่ยคือตำนานหมอลำ
ครับ
พอฝันมาลาห้านถ่ายบอโจนี่คุยบอโจจริงไหมไอ้บอโจเอานี่มาขึ้นมา
ครับ
เหมือนว่าเนี่ย
ครับ
เอาเอาเพลงนี้มาขึ้นไหม
โทรศัพท์มันเด้งขึ้นมามา
เออ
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 เหมือนกันไหม
แล้วฉันบอกว่า
ทุกคนอ่ะ
เออ
ใช่
ตอนนั้นตอนขึ้นออดิชั่นอ่ะโทรศัพท์จะเด้งขึ้นมาปิ้งขึ้นมา
เออ เออ
แล้วก็พากันดูติดงอนแงม
ก็นั่นแหละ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 มันเป็นอะไรที่แปลกก็บอกแล้วไง
นะเห็นไหม
มันก็แปลกครับมันเด้งได้ไง
แปลกเลยมันเด้งขึ้นมาหาหาคนดูดูดู YouTube อ่ะ
เออก็
ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครเอาใคร
เออ
อยู่ดีก็มา
ก็บอกแล้ว
อยู่ดีๆก็มา
ก็บอกแล้วไงเป็นอะไรที่แปลกก็บอกแล้ว
อ่า
ผม
ก็บอก
ผมก็บอกแล้วผม
มา
ที่จริงที่จริง
แล้วฉันเธอเธอบอกเธอเธอได้ยินเคยเห็นไหมฉันทักดวงอะไรไป
ใช่ผมผมดูตลอดเลยว่าแกแกเคยทำนายยังไงยังไงมาเนี่ยดวงขององค์อิงอ่ะก็เป็นเหมือน
ฉันทักดวงเขา ไปหมดอ่ะ แม้แต่แม่หน่อยยังว่าเลย
ตลอดอ่ะ
แม่หน่อยตอนที่มีนั่นน่ะ
เป็นเหมือนตลอด
ฉันแต่งกุยกุยเนี่ย เธอบอสเจอเธอไม่มาให้อะไรฉันหรอกฉันทักดวงลูกเธอไว้ บ้านเธอเนี่ยบ้านอุ๋ยเนี่ยฮวงจุ้ยดีไม่ต้องมาทำให้ดูหรอกพอสร้างเสร็จเป็นไงฮวงจุ้ยดีไหม
ดีดีของจุ้ย
แล้วฉันพูดว่าไง
ครับ
ถามมาถึงวันนี้ก็พูดอีก
อ่า
จำไว้นะฉันไม่ได้แช่งไอ้อุ๋งอิงนะ สีอะไรขึ้นเวทีดีทุกสี แต่ฉันขอหนึ่ง ไอ้อุ๋งอิงเธอสร้างบ้านเสร็จเธอทำพิธีบ้านอะไรเสร็จเธอสร้างรูปปั้นเธอไว้หันหน้าไปทางพระอาทิตย์พอ หันที่หันที่ส่งมาเข้าใจป่ะแล้วสีที่ฉันบอกนะบอกสีแดงเลยจำฉันไปดูมันครั้งแรกที่
ใช่ใช่ใช่
ฉันไปดูที่ละเอ็ดฉันดูดูครั้ง
ครับ
ผู้หญิงชอบสีแดง
แรกที่ไหน
อ่าวันนั้นก็ใส่สีแดงเลย
ฉันไปดูร้อยเอ็ด ฉันมันใส่สีแดงฉันดู
<laughs> วันนั้นใส่สีแดงเลย
ฉันก็ฉันดูไงฉันทักดวงมัน
ใช่ผู้หญิงผู้หญิงชอบแดง
ครับวันนั้นใส่สีแดงขึ้นเลยอ่ะ
แบบนี้ไง เออฉันก็บอกฉันบอกฉันทักดวงนี้มันแบบนี้
ผู้หญิง เขาชอบแดงด้วย
แล้วมันผิดหวังเรื่องครอบครัวมีมีความรักไม่ได้เด็กคนนี้ฉันพูดแบบนี้พูดต่อหน้ามันนะ ทุกวันก็พูดแบบนี้ถ้าพูดแบบว่าจนพูดแบบนี้
มันมีส่วน
มันตำนานแล้วจำไว้เลยเด็กคนนี้นะถ้ามันสร้างรูปปั้นนะไอเด็กคนนี้ เมื่อเขาแก่แก่เท่าเมื่อสิ้นบุญไปนะ ศรีสะเกษเนี่ยตรงรูปปั้นมันมีคนไปกราบไหว้มันนะนะ
อาจจะต้องเลือก
เออไกลขนาดไหนมันมีคนไปกราบไหว้มัน
เพราะว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
แล้วก็มันมันตำนานหมอลำศรีสะเกษอ่ะมันเป็นง่ายเหรอ
ไม่ธรรมดา
แล้วใครไปเปรียบบอกแม่เหมือนแม่พุ่มพวงเหมือนแม่ฮันนี่บอกเองเองเธอไม่ใช่ เธอคืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเด็กศรีสะเกษเด็กเปิดหมวกเธอตำนานของของของศรีสะเกษเขา
ใช่ครับ
ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮันนี่ไม่ใช่แม่พุ่มพวง
ครับ
ใช่ครับเป็นตัวตัวเองเลย
ครับ
ตัวตัวเอง
เป็นเป็นตัวของตัวเองอ่ะถูกแล้ว
อ่าก็ใช่ว่ะล่ะ
เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
มันมันไม่ต้อง
ฉันพูดถูกไหม
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่ต้องเปรียบเทียบไง
ฉันไม่ได้เอาอะไรจากอุ๋งอิงฉันไม่ได้ต้องการอะไรเธอเงินเธอไม่ให้หรอกฉันมีปัญญาเลี้ยงตัวเองได้ฉันไม่ร่ำรวย
ครับ
ครับ
ฉันขับแท็กซี่หากินแต่ฉันมาทักได้
ใช่
แล้วทักไม่เหมือนใครด้วยไปถามมันจริงไหมอ่านฉันทักเหมือนใครไหม
มันมีคนเปรียบ
ใช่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 
มันมีคนเปรียบเทียบเฉย
ลองทักดูคน
มีคนเปรียบเทียบแต่แต่
ใช่
เออ
มันมันก็
แต่เราก็
มันมันก็แล้วแต่ความคิดคนนะ
มันจะเทียบ
แต่ว่า
ผมว่าแหละ
ไม่ได้เด็กเขาเกิดชีวิตเขาเกิดมาเป็นตำนานหมอลำ
ใช่
ผมว่าดูดูไปทุกวันทุกวันทุกวันดีกว่านะ
อนาคตแน่นอน
ดูทุกวันดีกว่าแล้วก็จะเห็นเห็นอะไรแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน
แล้วแล้วแล้วเธอจำคำพูดว่าจริงฉันพูดไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เชื่อ
เออฉันพูดแบบนี้ฉันก็พูดแบบนี้ตลอดนะ
ใช่ครับ
คุยยังไงมาไงเจอไอ้บอสโจก็พูดแบบนี้
อืม
ผมไม่เคยดูที่ไหน
ตอนนั้นฉันมาดูใหม่ๆรู้ป่ะพี่ไอ้บอสโจมองหน้าอย่าง
ผมอยู่อีสานนะผมที่จริงผมผมก็ไม่ค่อยได้
พี่ พี่
ดูแล้วซื้อ
ดู
ฉันดู
บัตรแล้วมั้ง
จริง
แค่เรียกฉันดู
ผมอยู่อ่างทองอ่ะ
ไม่ฉันดูแค่แรกคนนี้
ผมอยู่อีสานนะก็ไม่ค่อยได้ดูนะก็อยู่บ้านเดียวกับอุ๋งอิงแหละ
จริงนะ บอสโจฉันมาดูลูกสาว
อ่า
แต่ไม่ค่อยได้ดูแต่แต่พอเห็นคลิปเนี่ย
เธอเนี่ยไม่ด่วนไอ้หมุนแย่สึกขับรถกลับ
ดูจนทุกวันเนี่ย
เนี่ยผมก็เห็นคลิป
อ่า
ตามมาจนถึงทุกวันนี้เลยเนี่ย
ดูกันทุกวันเนี่ย ก็แปลกอ่ะพวกเนี่ยพวกคนไทยแท้ๆ
มันเป็นเรื่องที่แปลกก็บอกแล้วว่าเธอแปลกไว้ล่ะ
เนี่ยไทยแท้ๆเลยพูดเนออ่ะน้อง
ก็เนี่ยผม
พูดคนลุกเลย
สุพรรณ
แล้วมันได้อะไรแปลกๆอะไรเขาได้อะไรแปลกๆเนี่ยแล้วเจออะไรแปลกๆในรู้ว่าอะไร
ผมยังยังถามว่าอยากจะถามว่าทุกคน เหมือนกันไหมเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เหมือนกันหมดเลย
ฉันพูดถูกไหมมันจะเจออะไรแปลกๆได้อะไรแปลกๆนี่คืออะไร
เออ ดูดูอยู่เด้งขึ้นมาเป้งขึ้นมาดูก็ดูออดิชั่นใช่ไหม
หนึ่ง
หาให้ผมไม่ได้
ดูออดิชั่นขึ้นมา
ไม่มีไม่มีใครทำได้หรอกฉันบอกเลยไอ้พวกสวยๆงามๆไอ้
จนถึงทุกวันนี้เลย แล้วก็ ออกไม่ได้ด้วยนะ
เอวอ่อนเอวตายหายอุ้งหมด
<laughs>
แล้วมันได้อะไรแปลกๆได้จริงไหมหนึ่ง
เออ ใช่เปล่า จะออกจะเลิกดูก็ไม่ได้นะ
เออมันเป็นอะไรที่แปลกไง
ไม่รู้เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้
แล้วดูคนดูสามสี่รอบอ่ะ
เลิกไม่ได้
ตัวของเก่า
เลิกไม่ได้เลย
เออ
ตัวของเก่าก็ดู
แล้วยิ่งดูดูดูไอ้ตอนที่มันไป
ถ่าย
ครั้งแรกแล้ว
คนถ่ายก็
ยังอยู่แล้ว
ย้อนกลับไปดูด้วยอ่ะ
ถ่ายถ่ายที่เดียวแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนวัน
เพลง
เฉยๆแค่นั้นแหละเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแต่คนดูคนเดิม
มันเป็นอย่างนั้นจริง
แต่
ดูได้ทุกวัน
เออแต่ทำไมเราดูได้ทุกวัน
ก็แปลก
ฮะ
มันก็แปลกอะ
มันดูแล้วมีความสุขไหมอ่ะถามดูว่าเธอมีความสุขไหม
บางที ก็
เนี่ย
มันก็มีความสุข
เออ
ผมผมมีความสุขเมื่อวานเนี่ยตอน
มันเหมือนวิทยารักษาโลกเราในเนี่ย
ตอนไลฟ์สดนะ เห็นไหมตอนไลฟ์สดอ่ะดูไปยิ้มไปดูไปยิ้มไปดูไปยิ้มไป
อ่าอยู่ไปยิ้มไปเออ
ไลฟ์สดไลฟ์สดเมื่อวานอ่ะ
ดูอะไรดูอะไรมีความสุขเราเรายิ้มไงเข้าใจป่ะ
ไลฟ์สดขายของกับคุณเชียร์
อ่าเมื่อวานเลย
เอ้า
เออ
เออ
ยังหัวเราะคนเดียวเลย
เก่งเก่งแล้ว
ดูไปยิ้มไปดูไปยิ้มไปผมว่า
เหลือเชื่อไง
ซื้อบัตรแล้วมั้ง
ซื้อบัตรเหรอ
ไม่เคยเจอไม่เคย
เดี๋ยวก็อยู่ริมๆเนี่ยแหละ
อ๋อ
คุยกัน
ไปไป
ไอ้นี่สายเรียกไปเอาเงินก็เรียกไปขายตั๋วเลย
ขายตัวขายตัว ซื้อตั๋วซื้อตั๋ว
ขายตั๋วเหรอ
ผมอยู่นครสวรรค์นะเนี่ยทำงานอยู่นครสวรรค์
อ๋ออยู่นครสวรรค์
รถพิกอัพมา ท่องคาถาของอิงตลอดทางเลย
โอ้ใกล้ <laughs>
มาเรื่อยๆจับ
ภาวนามา
จี พี เอส ด้วยแล้วก็ท่องคาถามาด้วย
<laughs> แน่นอน
โสมโอทีชีวิตโอเลย <laughs> ไปก็ ซื้อบัตรจองตัวโอ้ยโทษครับ อือหือ ว่าเนี่ยแน่เลย ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ Channel นะครับ ขอบคุณครับ
ไปไปซื้อตั๋วกัน